อืมบางยีก็ได้ครับ
อ๋อบางยี
ครับผม
ก็เปิดทุกวันนะ
ครับเปิดทุกวัน
ตรงกลางซอยมหาดไทย
ครับ
ก็ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
อยู่หน้า ตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงตีหนึ่ง
อ๋อประมาณห้าโมงเย็นถึงตีหนึ่ง
ครับ
ก็มาอุดหนุนได้
ครับผม
โอเคครับครับตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านนั่งนั่งชิลนะครับมันอยู่ตรงกลางรามหกห้าใช่ไหมพี่
ครับ
อ๋อครับ ก็เดินผ่านมาบังเอิญ ตอนตอนแรกนึกว่าร้านเหล้านึกว่าร้านเหล้าปั่น เป็นร้านกากาแฟเครื่องดื่มทั่วไปนะ
อ่า
อ๋อกินกินได้ทุกเพศทุกวัย
ได้ครับ
นี่ครับ เจ้าของร้านก็เป็นคนยะลา
ครับ
ยะลาอ๋อมาอยู่กรุงเทพมานะ
อยู่กัน
อ๋อเพิ่งมาอยู่นี่ครับ บรรยากาศซอยมหาดไทยนะครับตอนกลางคืน นี่ครับ อยู่ตรงข้ามอะไรร้านนั้นพี่ทำเลอยู่ตรงข้ามอะไรก็เรียก
อ่าอยู่ตรงหน้าแอคมหาไทย
อ๋อไอ้มหาดไทย
ครับ
อ๋อครับเปิดเปิดทุกวันไหม
เปิดทุกวันครับ
เปิดถึงกี่กี่กี่ทุ่ม
ถึงตีหนึ่ง
อ๋อตีหนึ่ง
ครับ
อ๋อก็เหมาะกับมากินตอนกลางคืนนะนั่งดื่มตอนกลางคืน
ครับ
นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศร้าน ก็สวยดี นี่ครับ เวลาเปิด ก็มีพวกกาแฟ นี่ครับบรรยากาศหน้าซอยมหาดไทยพวกเมนูนี้มันจะมีเป็นบางอย่างอย่างนี้
มีครับ
อ๋อ
มีมีมีเคบับแบบนี้
อ๋อนี่ครับเสร็จแล้ว อ๋ออันนี้คือที่ขายดีเลย อ๋อ เฟรนช์เฟรนช์ฟรายมีไหมตอนนี้
มีครับ
เอาเฟรนช์ฟรายด้วยนะ อ๋อแล้วกินกับกาแฟไม่รู้ได้ได้
ได้
นี่ครับ อ๋อนี่ก็กำลังเตรียมชงกาแฟอยู่นะ ร้านสะอาดสวยดี
ครับ
อันนี้ขายคนเดียวเลย
ครับ
ร้านข้างๆนี่เป็นร้านเดียวกันหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่
อ๋อแล้วเปิดร้านติดกัน
อ่า
อ๋อนึกว่าเป็นแฟนพี่ตอนแรก
ไม่ได้เขาน้ำปั่นผลไม้
อ๋อปั่นผลไม้
อ่า
เพราะที่นั่งอะไรนี่ก็เหมือนนั่งบนบาร์เหมือนร้านบาร์เลยนะ
อ่า
เนี่ย นี่ก็อยู่ตรงข้าม ครับบรรยากาศดีครับที่ร้าน ร้านชานั่งชิล อยู่ในซอยมหาดไทยนะครับ นี่ครับบรรยากาศนั่งในร้านก็สบายดีครับ ก็กำลังชงกาแฟอยู่ ชานั่งชิว โอเคนี่ครับ อ๋อเป็นกาแฟเย็นนะพี่อันนี้ อันนี้แก้วแก้วละเท่าไหร่พี่
แก้วละสาม
อ๋อขายถูก นี่ครับ เพราะว่าได้นั่งร้านด้วยแก้วไม่แพง นี่ครับ ครับตอนนี้ก็ได้กาแฟเย็นมาแล้วนะครับกินตอนค่ำ ใช้ได้เลยครับ บรรยากาศดีด้วยที่ร้าน
ครับ
นี่ครับบรรยากาศ ก็รถผ่านไปผ่านมา โอ้ดูเฟรนช์ฟรายหน่อย โอ้น่ากินดี อันนี้สี่สิบห้าบาทใช้เมนูเฟรนช์ฟราย
ครับผม
อ๋อไม่ไม่แพง
ใส่ชีสด้วย
อ๋ออุปกรณ์ทันสมัยดี
ครับผม
โอ้ทำคนเดียวเลยนะ
ครับทำคนเดียวครับผม
โอ้ โอ้ได้แล้ว โอ้ครับน่ากิน นี่ครับก็ไม่แพงครับสี่สิบห้าบาท เฟรนช์ฟราย ครับก็ได้เฟรนช์ฟรายมาแล้วครับ โอ้ได้เยอะสี่สิบห้าบาท นี่ครับ อร่อย นี่มีราดซอสราดครีมด้วย นี่ครับเฟรนช์ฟรายอร่อยดี มีซอสพริกให้ด้วย